สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพามาดูกล่อง อี ซี ยู ที่ลูกค้าส่งมาจากจังหวัดลพบุรีนะครับ กล่องใบนี้มาในอาการ อี ห้าหนึ่ง แล้วก็อาการปล่อยคลัตช์สุดแล้วรถหยุดเดินนะครับ แต่ถ้าเกิดเลี้ยงคลัตช์ไว้รถก็ยังวิ่งได้อยู่นะครับ ตัวนี้ผมจะเข้าเกียร์นะครับ แล้วก็เหยียบคลัตช์แล้วก็ปล่อยคลัตช์ตอนนี้เราปล่อยคลัตช์แล้ว พอปล่อยคลัตช์สุดปุ๊บ ไฟเต่าก็จะหายไปนะครับ ก็คือรถจะหยุดเดิน พอเหยียบคลัตช์ปล่อยคลัตช์ใหม่ รถก็จะเดินได้อีกแป๊บนึง แล้วก็จะหยุดเดินอีกนะ นี่คือเดินออกตัวเกียร์เต่านะครับ กระต่ายก็เหมือนกัน พอเรากดปุ่มกระต่ายเงี้ย เราขับเกียร์กระต่าย เราปล่อยคลัตช์สุด มันก็จะหยุดเดิน แต่ถ้าเราเหยียบคลัตช์ใหม่แล้วเราปล่อยคลัตช์ไม่สุด อย่างเงี้ยเลี้ยงคลัตช์ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยรถก็จะเดินได้ แต่ก็จะเลียคลัตช์นะครับ อันนี้คือก่อนซ่อมนะครับ พอเราปล่อยคลัตช์สุดก็จะดับไป รถก็จะหยุดเดิน พอเราเหยียบคลัตช์ใหม่ แล้วก็เริ่มปล่อยคลัตช์ใหม่ รถก็จะเดิน เดินสักพักก็จะหยุดไปนะครับ อันนี้เราเช็คก่อนที่จะซ่อมบำรุงนะครับ